ไทบ้าน สตูดิโอ ขึ้นโรงพักแจ้งความเอาผิดกับผู้ละเมิดลิขสิทธิ์เผยแพร่หนัง สัปเหร่อ บนสื่อโซเชียล ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษ นายอวิรุทธ์ อรรคบุตร กรรมการบริหารบริษัทไทบ้าน สตูดิโอ จำกัด นำเอกสารหลักฐานเดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ใช้ TikTok ที่ใช้ชื่อ บูมดอนศักดิ์ Channel 3836 หลังผู้ใช้ชื่อดังกล่าวตัดต่อภาพบางส่วนบางตอนของภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อไปลงเผยแพร่ทำให้ทางบริษัทไทบ้าน สตูดิโอ จำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตภาพยนตร์สัปเหร่อเกิดความเสียหาย โดยมีพันตำรวจโทยุทธนาดวงแก้ว สารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองศรีสะเกษรับเรื่องและลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว นายอวิรุทธ์ อรรคบุตร กรรมการบริหารบริษัทไทบ้าน สตูดิโอ จำกัดได้เปิดเผยว่า เนื่องจากมีการละเมิดลิขสิทธิ์ภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อ โดยมีการถ่ายภาพจากภาพยนตร์ในโรงหนังนำไปเผยแพร่ภาพบนช่องออนไลน์และบนสื่อโซเชียลโดยไม่ได้รับอนุญาต นอกจากนั้นยังจะแจ้งความกับกลุ่มโมเดลลิ่งที่จะใช้ชื่อของบริษัทไทบ้าน สตูดิโอ จำกัดไปแอบอ้างหลอกให้ผู้ที่สนใจจะมาคัดตัวเป็นนักแสดงในสังกัดไทบ้านหลงเชื่อ และทำให้ทางบริษัทไทบ้าน สตูดิโอ จำกัดเกิดความเสียหายด้วย นายอวิรุทธ์ได้กล่าวต่ออีกว่า ซึ่งเรื่องทั้งหมดทางบริษัทไทบ้าน สตูดิโอ จำกัดเราได้รับแจ้งจากแฟนคลับเข้ามาให้ทางบริษัทได้รับรู้ ซึ่งในส่วนเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์มีอยู่หลายรายที่มีพฤติกรรมนำภาพเรื่องราวของภาพยนตร์สัปเหร่อไปเผยแพร่บนสื่อโซเชียล แต่พอมาทางบริษัทเข้าไปพูดคุยขอให้ลบก็ได้รับความร่วมมือด้วยดี และมีการลบไปส่วนมากที่ทำลงไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ แต่รายนี้ที่เรามาแจ้งความ เคยไปพูดคุยกับเขาแล้ว แต่ก็ยังไม่มีการลบภาพออกแต่อย่างใด ยังคงมีการเผยแพร่อยู่เช่นเดิม ทางบริษัท เห็นเช่นนั้นจึงมาแจ้งความร้องทุกข์ให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อให้เป็นแบบอย่าง นายอวิรุทธ์ได้กล่าวต่ออีกว่าในส่วนของรายได้หนังเรื่องสัปเหร่อตอนนี้จะทะยานสู่ 600 ล้านบาทแล้ว พร้อมกับกำลังจะขึ้นแท่นภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้สูงสุดในรอบ 10 ปีนั้น จริงๆแล้วทางบริษัทไม่ได้คาดหวังกับหนังมาก แค่ทำรายได้ถึง 200 ล้านบาทก็ดีใจแล้ว แต่นี่จะถึง 600 ล้านบาทแล้วมันเป็นอะไรที่เกินคาด มันเกินฝันมาก ทีมงานทุกคนมีความสุขมาก หนังจะจบที่ยอดทำเงินเท่าไหร่เราก็พอใจแล้วค่ะ
อยา หลักๆก็คือมาแจ้งความครับเรื่องสองประเด็นก็คือเรื่องลิขสิทธิ์ภาพ ในการถ่ายหนังในโรงภาพยนตร์แล้วก็เรื่องของ การเผยแพร่ นะครับเผยแพร่ในสื่อโซเชียลนะฮะแล้วก็เรื่องของ โมเดลลิ่งที่แอบอ้างเป็นทีมงานนะครับแล้วก็หลอกลวงคนเข้าไป cast แล้วก็มีความเสียหายอาจเกิดการอนาจารเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ใช่ครับ
กรณีโมเดลลิ่งนี่เป็นลักษณะแบบไหนครับมีชาวบ้านมาบอกหรือยังไงครับเคสนี้
ใช่ครับหลักๆมีการ ร้องเรียนเข้ามาหลังบ้านเรา ในเพจบ้างส่วนหนึ่งแล้วก็ในส่วนหนึ่งเราทราบข่าวจากข่าวที่มันออกไปนะครับว่ามีทางเพจสายไหมนะครับแถลงข่าวว่ามีการหลอกลวงแอบอ้างเป็นทีมไทยบ้านนะครับเราก็เลยมาแจ้งความไว้เพื่อ เป็นดำเนินคดีต่อไปใช่ครับ
ในส่วนเรื่องลิขสิทธิ์ตรงนี้เบื้องต้นมีการเผยแพร่จุดไหนบ้างครับ
ลิขสิทธิ์ตอนนี้ถ้าที่เราตรวจพบตอนนี้จะเป็น กับ YouTube แล้วก็TikTok นะครับที่เห็นนะครับตอนนี้เรายังไม่เห็น ตัวหนังเต็มหรืออะไรแต่จะเป็นบางช่วงบางตอนของหนังที่ไปอยู่ในแอปพลิเคชัน2ตัวนี้ครับ
เบื้องต้นตอนนี้มีกี่ผู้ใช้งานมีกี่อะไรที่เราสืบ
ตอนนี้ที่เราหยิบมาหลักๆเป็นเจ้าเดียวก่อนที่เอาหนังค่อนข้างจะลงเยอะหน่อยใช่ครับส่วนคนอื่นเราก็ให้ทีมบางว่าเราเข้าไปตักเตือน นะครับตักเตือนด้วยส่วนหนึ่ง ก็ส่วนใหญ่ก็จะให้ความร่วมมือก็คือลบออกด้วยความว่าไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วก็เตือนไปแล้วบางส่วนแต่ว่าเจ้าที่เราดึงมาจะไม่ ได้ให้ความร่วมมือนะครับ
ตัว หนังนี่เป็นเขาจบเรื่องเลยไหมครับเขายาวเลยไหม
เยอะครับรู้สึกว่าจะเยอะหลายคลิปครับที่ทีมหลังบ้านเราเก็บมามันก็เกิดกระแสในทวิตเอาไปโพสต์แล้วก็ให้ถึงทีมงานสร้างว่าให้รีบดำเนินการอะไรเงี้ยเราก็เลย ได้เวลาว่างจากการ โปรโมทอะไรเราก็เลยมาดำเนินการเรื่องแจ้งความไว้ ครับ
ฝากเตือน
ก็
คนที่ไม่ รู้ความจริงการไม่ถึงการ
ครับ อยากฝากเตือนน้องๆแล้วก็แฟนคลับนะครับบางทีอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการเพราะว่าเราต้องยอมรับว่า นานมาแล้วเด็กๆบางคนอาจจะยังไม่เคยเข้าโรงหนัง เราเกิดการกระแสโซเชียลเห็นเขาโพสต์กันก็เลยโพสต์ตามอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราถ่ายไม่ได้จากในหนังแม้แต่นิดนึงภาพนิ่งก็ยังไม่ได้เลยฮะก็คือมันเป็นความผิดในเรื่องของการ ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับก็คืออยากจะฝากว่า ให้เก็บไว้ดูแล้วก็ความทรงจำแล้วก็รอติดตามทางออนไลน์นะครับที่เราจะลง ในสื่อออนไลน์ในส่วนของแอปพลิเคชันต่อไปแต่อยากให้ไปดูหนังกันในโรงกันให้เยอะๆมากๆช่วยกันดันหนัง อีสานหนังไทยให้รายได้สูงๆครับ
ยังที่ดูหรืออยากไปดู 2 3
อ๋อคนที่ยังไม่อยากดูนะครับก็คือเราอยากให้ไปดูกันในหนังในโรงเพราะว่าจริงๆอ่ะหนังของเราเนี่ยถ้าดูในโรงเนี่ยมันจะได้อรรถรสมากกว่าแล้วก็ได้ความเป็นกลิ่นอายของไทยบ้านนะครับที่ห่างหายไปนานบางคนอาจจะไม่เคยดูเลยตั้งแต่1 2 3นะครับก็คือ1 2แล้วก็ 2.2 นะฮะไม่เคยดูเลยก็อยากให้ลองไปดู นะครับหรือไม่งั้นก็ไปดูที่แอปพลิเคชันของ Netflix ที่ตอนนี้กำลัง อยู่ในแอปอยู่ในส่วนของภาคต่างๆที่เราเคยทำแล้วก็มาดูกับในโรงภาพยนตร์เพราะว่า เราอยากให้ อุตสาหกรรมภาพยนตร์เราเนี่ยได้เติบโตเนาะเพราะตอนนี้ทิศทางก็ค่อนข้างจะดีแล้วเราจะได้เห็นหนังดีๆของประเทศไทยได้เยอะขึ้นครับ
ตอนนี้จะ600 ล้านแล้วลองตั้งเป้าตอนนี้เป็นเท่าไหร่ครับ
จริงๆเราตั้งเป้ามันหลุดเป้ามานานแล้วครับตั้งแต่200ล้านอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอมันได้ขยับมาเรื่อยเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกินคาดแล้วมันเกินฝันแล้วเราก็จบเท่าไหร่เราก็พอใจแล้วตอนนี้นะครับเราดีใจกับสิ่งที่มันไปถึงแล้วก็ให้การตอบรับจากภาคอื่นๆเยอะมากเราก็ได้เรียนรู้จากหนังเรื่องนี้เยอะว่าแฟนคลับเรากระจายมากขึ้นเราก็ต้องทำการบ้านเยอะขึ้นในเรื่องต่อไปบวกกับเรื่องของการ ดูแลนักแสดงเนาะที่เราจะต้องมีการมีมาตรการในการดูแลเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่
ณัฐรชน สิริโชติสกุล ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน